ในการวิเคราะห์งานเพื่อจัดทำ Skill Matrix เนี่ย ผมได้คุยให้ฟังไปในหลาย EP แล้วนะครับว่า เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ ใน 2 ลักษณะ ลักษณะแรกคือเอาข้อมูลจาก Work Instruction มาวิเคราะห์เพื่อกำหนดทักษะ และเอาทักษะไปทำ Skill Matrix ต่อไป อีกลักษณะหนึ่งก็คือ การวิเคราะห์ เพื่อกำหนดทักษะ จาก Job Description แล้วเอาทักษะต่างๆเหล่านี้ไปทำ Skill Matrix อีกครั้งหนึ่งตามแนวทางที่องค์กรกำหนดสำหรับการจัดทำ Skill Matrix แต่ส่วนท้ายที่สุดเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือต้องไปทำตัวชี้วัดทักษะ ในแต่ละทักษะตาม Skill Matrix ซึ่งโดยทั่วๆไป Skill Matrix ก็จะมีสัก 4 ระดับ ระดับ 1 2 3 4 นะครับ คราวนี้ผมก็เลยอยากจะให้ดูตัวอย่าง นะครับที่ ผมไปทำให้กับองค์กรแห่งหนึ่งนะครับอยากให้ดูตัวอย่างว่า เวลาที่เรา จะวิเคราะห์ทักษะ นะครับจากตัวหน้าที่งาน จากตัวความรับผิดชอบหลักเนี่ยตามตัวอย่างเนี่ยนะครับเพื่อเอาไป กำหนดทักษะออกมาแล้วไปทำ Skill Matrix ต่อไปเนี่ย เราเป็นตัวอย่างประมาณไหนบ้างมีแง่คิด มีวิธีการประมาณใดบ้างอย่างไรก็ตามอันนี้เป็นวิธีการ วิเคราะห์ทักษะ จากใบกำหนดหน้าที่งานเพื่อไปทำ Skill Matrix นะครับ ซึ่งอันที่จริงผมก็เคยคุยฟังไว้บ้างแล้วแหละเพียงแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่จะแนะนำให้เห็นภาพผมเชื่อว่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ ประกอบการอธิบายนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์งานตามตำแหน่งหัวหน้าแผนกทรัพยากรบุคคล เพื่อที่จะกำหนดทักษะที่มันเจาะจงสำหรับการเอาไปใช้ในการทำ Skill Matrix ต่อไป นะครับ ซ้ายมือของท่านก็จะเป็น ตามตัวอย่างท่านจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าอันไหนเป็นหน้าที่งานและอันไหนเป็นตัวกิจกรรมงาน 1. งานสรรหาคัดเลือกและว่าจ้างบุคลากรเนี่ยคือตัวหน้าที่งานหรืองานด้านนั้นๆส่วน 1.1 ถึง 1.5 เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างของตัวกิจกรรมงานหรือว่าเรียกว่า task หรือจะเรียกว่างานเฉยๆก็ได้นะครับ เป็น task หรือเป็นงานที่ต้องทำในหน้าที่งานนั้นๆ ดังนั้นหน้าที่งานเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเทียบได้กับด้านงาน เปรียบเทียบได้กับด้านงานซึ่งท่านต้องไประบุมาให้ชัดเจน ส่วนตัว task หรือตัวงานเนี่ย บางองค์กรก็เรียกว่า activity นะครับเรียกว่ากิจกรรมงานนะครับก็จะเป็นงานที่ต้องทำใน หน้าที่งานหรืองานด้านนั้นๆโอเคไหมครับ เวลาที่เราวิเคราะห์ เพื่อกำหนดทักษะออกมาเนี่ยเราจะเอาตัว task หรือตัวกิจกรรมงานนะครับมาวิเคราะห์ ว่าอย่าง 1.1 เนี่ยวางแผนกำลังคนก็จะได้ทักษะในการวางแผนกำลังคน จะเป็นทักษะที่เจาะจงเลยนะเจาะจงลงไปตามตัวของ task เลยนะ ส่วนของ สรรหาบุคลากรนะครับก็จะเป็นทักษะการสรรหาบุคลากร กำหนดช่องทางและแหล่งงานเนี่ย อันเนี้ย อาจจะอยู่ในทักษะการสรรหาบุคลากรก็ได้โอเคไหมครับ การจะทำแผนงบประมาณงานสรรหาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทักษะอีกตัวหนึ่ง เช่นเป็นทักษะการจัดทำแผนงบประมาณงานสรรหาหรือจะอยู่ในทักษะ ของการสรรหาบุคลากรก็ได้ มีข้อสังเกตว่า ถ้าเกิดสมมติว่าท่านใช้ทักษะที่มันกว้างๆ เช่นทักษะการสรรหาบุคลากรเนี่ย ท่านจะเห็นว่าขอบข่ายของทักษะหรือว่าทักษะนั้นต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมันจะเยอะมากเลยนะ มันจะเยอะมากเลยทักษะการสรรหาบุคลากรอาจจะรวมถึงการกำหนดช่องทางในการสรรหาและแหล่งงานการ จัดทำคุณสมบัติของตำแหน่งงานการควบคุมดูแลติดตามการสรรหาผู้สมัครงานการจัดทำแผนงบประมาณการสรรหาการควบคุมดูแลตรวจสอบการคัดเลือกเนี่ยอาจจะรวมถึงขนาดนี้เลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านกำหนดทักษะอย่างกว้างเนี่ย การระบุสิ่งที่ต้องทำตามทักษะหรือขอบข่ายทักษะอันนี้ผมเรียกเองนะผมเรียกว่าขอบข่ายทักษะคือทักษะนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรการทำอะไรออกมา มันก็จะเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้แยกทักษะย่อยๆเหมือนทักษะการสรรหาผู้สมัครงานทักษะการประเมินคุณสมบัติผู้สมัครงานทักษะการสัมภาษณ์ผู้สมัครงานทักษะการต่อรองเงินเดือนและว่าจ้างผู้สมัครงานทักษะการลงประกาศรับสมัครงานตามแหล่งต่างๆทักษะการจะทำแผนงบประมาณสรรหาบุคลากรก็ว่าไป ถ้าแยกแบบนี้ น่าจะง่ายกว่า ง่ายตอนไหนง่ายตอนที่จะไปกำหนดขอบข่ายทักษะว่าไอ้ทักษะแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร นะครับและง่ายตอนที่เอาไปทำตัวชี้วัดทักษะ นะครับซึ่งผมเคยคุยให้ฟังไว้หลาย EP แล้วอันนี้ก็หยิบมาทบทวน ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตำแหน่งพนักงาน Utility นะครับที่ดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านระบบน้ำเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าเขาระบุเลยว่าหน้าที่งานก็จะมีงานด้านตรวจสอบและดูแลระบบน้ำส่วน task ก็จะเป็น 1.1 ถึง 1.4 เห็นไหมครับ เราจะเอาแต่ละ task เนี่ย ไปกำหนดทักษะออกมา ตามหลักการแล้ว ง่ายๆเลยนะครับ เนื่องจากท่านจะต้องตั้งชื่อทักษะให้กระชับ ให้สั้นให้มันสอดคล้องกับตัวกิจกรรมงาน ดังนั้น กิจกรรมงานอะไรหรือ task อะไรก็ใช้ทักษะนั้นแหละ ควบคุมดูแลการทำงานของระบบน้ำก็ทักษะการควบคุมดูแลระบบน้ำตรวจสอบจดบันทึกค่าควบคุมของระบบน้ำก็ทักษะการตรวจสอบและจดบันทึกค่าควบคุมระบบน้ำใช่ไหมครับ ทักษะการบำรุงรักษาเครื่องจักรและอุปกรณ์ระบบน้ำ ทักษะการรายงานความผิดปกติของระบบน้ำเห็นไหมครับ คือตามแนว Skill Matrix เนี่ยมันจะเป็นทักษะแบบที่มันเจาะจงเป็นทักษะแคบๆที่มันเจาะจงลงไปตามตัวงานหรือ task ที่ต้องทำตามหน้าที่ใดๆของตำแหน่งนั้นเลย โอเคไหมครับ แล้วท่านก็ไปกำหนดว่าขอบข่ายของทักษะแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเพื่อเตรียมข้อมูลสำหรับการไปทำตัวชี้วัดทักษะอีกทีโอเคไหมครับนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะผมอยากให้ดูสัก3ตัวอย่างนะครับ รองหัวหน้าแผนกตรวจสอบหลักการคือเขาต้องทำอะไร นะครับเขาต้องทำอะไร งานของเขาก็คือ งานด้านตรวจสอบคุณภาพสินค้าเขาจะต้องทำ 1.1 ถึง 1.6 โอเคไหมครับท่านก็เอา 1.1 ถึง 1.6 มาวิเคราะห์เพื่อกำหนดทักษะออกมา สังเกตไหมครับทักษะมันจะเจาะจงมาก เขาจะต้อง วางแผนควบคุมติดตามกระบวนการตรวจสอบกับทักษะการจัดการกระบวนการตรวจสอบซึ่งต้องทำวางแผนควบคุมติดตาม ทักษะการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาหรือข้อบกพร่องในการตรวจสอบสินค้า ทักษะการตรวจสอบและอนุมัติผลการชี้บ่งคุณภาพสินค้าเห็นไหมครับ ทักษะต่างๆเหล่านี้ ตามตัวอย่างที่ได้มาเนี่ย มันจะเป็นการดู ตาม task แต่ละ task เห็นไหมครับ ดูตาม task แต่ละ task คือช่วยจัดหาสินค้าตัวอย่างตามที่ลูกค้าขอก็ทักษะการจัดหาตัวอย่างสินค้า task บอกว่าควบคุมตรวจสอบ ควบคุมการตรวจสอบตามแผนงานหรือเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์ก็ทักษะการตรวจสอบแผนงานหรือเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ เขาจะต้องตรวจสอบคุณภาพสินค้าระหว่างผลิตก็ทักษะการตรวจสอบคุณภาพสินค้าระหว่างกระบวนการผลิตมันก็เป็นแบบนี้ครับแต่ งานบางงาน task บาง task อาจจะไม่กำหนดทักษะก็ได้ไม่เป็นไร ท่านจะเห็นว่าอุ้ย ทักษะมันเยอะมากเลยนะใช่ครับตามแนวของ Skill Matrix เนี่ยทักษะมันจะเยอะ แต่กติกาขององค์กรเนี่ยอาจจะบอกว่าทักษะ ขอเอาสัก10ทักษะต่อตำแหน่งนะ ดังนั้นท่านค่อยไปกลั่นกรองว่าอันไหนสำคัญอันไหนไม่สำคัญ ที่จะเอาไปใช้ในการทำ Skill Matrix ต่อไปนะครับพอทำ Skill Matrix ปุ๊บเนี่ย ท่านก็ต้องรู้แล้วว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะไปต้องไปดู proficiency นะ ขององค์กรว่ากำหนด proficiency ของการทำ Skill Matrix เป็นแบบไหน นะครับท่านก็ไปดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปเขียนตัวชี้วัดทักษะ เดี๋ยวผมมีวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมกันแล้วกันว่าเวลาที่กำหนดตัวชี้วัดทักษะเนี่ย เราจะทำกันแบบไหนบ้างนะครับเป็นตัวอย่างเพื่อท่านเห็นภาพชัดเจนเลย ผมเชื่อว่านี่คือส่วนตั้งต้นที่ท่านจะต้องทำให้ดี ท่านจะต้องกลั่นกรองข้อมูลมาให้ดี นะครับแล้วถ้าสมมติว่าท่านกำหนดตรงนี้ได้ไม่ชัดเจน กำหนดทักษะออกมาไม่ชัดเจนเป็นเรื่องกว้างๆไปเช่น ในการควบคุมดูแลการทำงานระบบน้ำต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างเงี้ยมันจะกว้างไปมากแล้วนะ มันไม่ใช่นะ แต่ผมว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะใช้การคิดวิเคราะห์มาประกอบ ทักษะการควบคุมดูแลระบบน้ำโอเคไหมครับ ทักษะการตรวจสอบและจดบันทึกค่าควบคุมระบบน้ำเนี่ย มันจะต้อง เป็นคนช่างสังเกตอย่างเงี้ย นะครับ เราจะไม่แยกการช่างสังเกตออกไปทำ Skill Matrix นะ อันนั้นจะกำหนดเป็น competency ของคนก็ว่าไป แต่เราจะเขียนการช่างสังเกตอย่างเงี้ยช่างสังเกตโน่นสังเกตนี่สังเกตนั่นเนี่ยลงไปในทักษะการตรวจสอบและจดบันทึกค่าควบคุมระบบน้ำเลย นี่คือตัวอย่างนะครับ เอาหลายๆตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยเพื่อให้ท่านเห็นภาพว่าส่วนนี้คือส่วนสำคัญมากในการทำ Skill Matrix นะครับแล้วหลายๆองค์กรก็ ยัง ไม่ค่อยเข้าใจกันชัดเจนนะ แต่ผมว่าค่อยๆทำครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปจากตัวอย่างที่เห็นเนี่ย พอเราไปทำตัวชี้วัดทักษะ แล้วทำ Skill Matrix เนี่ยมันก็จะง่ายมากขึ้นเป็นลำดับครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ